หลังจากที่เรากลับจากสวนค่ะ ก็สิมาออกันอยู่จั่งซี้เด้อค่ะ <laughs> บ่รู้ว่าอยากกินหยัง ก็สิมีแต่ขี้ดินนี่เด้อค่ะ พื้นบ้าน อืม อยากกินหยัง ฮะ อยากกินหยัง อยากกินโจ๊ะจับเตี้ย เขาลงเล่นน้ำนำค่ะ ดินก็เลยติดเพิ่นมาหลาย แต่เพิ่นก็ดื้ออยากเข้ามานี่เอง คือบ่พากันออกไปนอนข้างนอก ฮะ อืม <laughs> อยากหยอกกันนะคะ <laughs> เพิ่นไปอาบน้ำแล้วเพิ่นอารมณ์ดีค่ะ เพิ่นก็เลยอยากเล่นกัน <laughs> ใจหาย <laughs> จักหน่อยแมวก็ใจหาย <laughs> แมวสิหนีแล้วค่ะ <laughs> หันมาหยอกกันเอง <laughs> เพิ่นก็อยากย่างมาหาเขาคือเก่าค่ะ <laughs> นอนให้เขาหยอกอะ
คอลเซ็นเตอร์มีธุระธุรังก็ เฮาก็บ่อยากบอก
แมวเริ่มใจหายแล้วแมว
ถุงเงินน่ะให้ข้าว
มักหยอกค่ะกำลังดื้อ แต่แมวนั่น อายุหลายกว่าแล้วค่ะ <laughs> นอนได้ แมวใจหาย <laughs> ตัวเงามาตัวเงา อยากกลับไปหาเขา